สวัสดีค่ะน้องเพชรอายุห้าขวบค่ะ น้องนายอายุเจ็ดขวบครับ
สองมือกีตาร์จะมาโซโล่โชว์ส่วนฝีมือจะขั้นเทพขนาดไหนนั้นให้พี่เอกแบล็คเฮดเล่าให้ฟังดีกว่าครับ
น้องเพชรก็เป็นเด็กผู้หญิงห้าขวบเองนะฮะความสามารถของเด็กห้าขวบที่ผมเห็นนี่เล่นดีกว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเองนะครับส่วนน้องนายนะครับตัวแค่นี้นะฮะสามารถที่จะดันสายได้สไลด์สายได้เหมือนเหมือนผู้ใหญ่เลยนะฮะ
ไหวไหมสู้ไหมไหนพูด
สู้ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่เห็นกีตาร์ลายโดราเอมอนคุณผู้ชมจำกันได้ไหมครับว่าเป็นเพลงอะไรบ้างคุณผู้ชมคงอึ้งและขนลุกกับความสามารถของน้องๆทั้งสองคนแล้วสิครับเติมกับอีกหนึ่งมือกีตาร์ขั้นเทพครับพี่เอกแบล็คเฮดพี่ไออดใจไม่ไหวเลยครับต้องลุกมาแจมด้วยเลยฮะ
เธอไม่รักไม่อยากจดจำจำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นอ่านคนเล่าบอกรอยความหลังเกินกว่าจะถอนลืมจากจิตใจ รักเราอะไรติดตึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้เอา
เฮ้ยว้าวว้าว
รักร้อยละลงคืนและผมละทมสูงในจดจำไว้ จนชีพวาย หากความรักชื่อ ยังยืนแสนนาน ใจตรงนี้คงไม่แลกรักฉันชอบกว่าใคร ฉันชอบกว่าใคร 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 กว่าใคร
สุดยอดจริงๆเลยครับ